ค่ะสวัสดีค่ะ
สองสาวสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
แม่ใบจ้ะ
คุยคุยกับ คุยกับพี่ทนายกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ
แต่กูคนอยากนอนกูอยากนอนแล้ว
<laughs> อ่ะ มันเป็นบุคลิก
ผิดก็ว่าไปตามผิดครับเงินเฮาเนาะพี่ไม้ผิดก็ว่าไปตามผิดค่ะพี่น้องขา
อ่ะมา
อ่าก็คือจังบอกกันล่ะค่ะ
อืม
อยู่ดีๆเฮาบ่เฮาอยู่ดีๆเฮาบ่มาแย่งดอกกันนะ คือเราไม่ได้หาเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์
เอา อ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่างนอกครับ เงินคือหลายแต่ติดตามนะคะพี่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะคะ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ วันนี้วันนี้เรามาเอาเป็นว่าเรามามาเป็นตัวแทนของคนที่ เสียหายก่อนเนาะที่ออกมาตรงนี้อืม
พี่อ้อยพี่อ้อยบอกว่าเดี๋ยวพี่ตามไปโอเคค่ะพี่อ้อยตามมาเลย
มาเด้อจ้าถ่ายยูพี่
คือคือคืออันนี้บ่ได้บ่ได้อันนี้ดอกพี่น้องแต่อ่าในในในความถูกต้องเนาะในความถูกต้องของเราจังซี่แหมค่ะ ในความถูกต้องของเราเนาะ อันใดถูกต้องเขาก็ว่าถูกต้องเนาะ
ใช
เขาว่าอีหยังก็อ่า
่ จะจะชี้ถูกเป็นผิด จะชี้ผิดเป็นถูกไม่ได้คือ
อืม บ่ได้จ้ะ
คือ มันมันต้องเฮ็ดออกมาให้ถูกต้องแล้วอีกอย่างก็คือว่า ก็ป้องกันคนอื่นด้วย
ใช่
ป้องกันคนอื่น เพราะว่าตอนนี้ คือตั้งแต่เฮาขนาดเฮาบ่ทันแจ้งชื่อหรืออิหยังแต่ว่า คนก็ ประมาณ
โทรมาโทรมาถามเยอะเลย
ประมาณว่าเออโทรมาถามหลายเพราะว่าเขาเจ้าก็โดนจั่งซี้นะ
อยากอยากอ่า แบบกลัวกลัวว่าถ้าสมมติว่าทุกอ่า
ถ้าเฮาปล่อยไป
ถ้าถ้าเขาปล่อยไปหรือทุกคนรู้เนี่ย ย่านมีแบบอะไรนะคู่กรณีเยอะขึ้นมากสินะเพราะตอนเนี้ย
ยัน ใช่กลัว กลัวมีคนเสียหายเพิ่ม
เออเออผู้เสียหายรู้สึกว่าน่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มแน่
ก็คือเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเจอเหมือนเราใช่
ๆใช่ค่ะคือให้มันจบที่รุ่นเรา
ใช่ นั่นละให้มันจบที่รุ่นเรา
ให้มันจบที่รุ่นเรา
อย่าไปเศร้าที่รุ่นอื่น
เป็นกำลังใจให้ย้ายไม้พี่ใบปอขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราฟังแถลงการณ์ด้วยพี่ไม้จ้ารอได้เลยร้องไห้ได้ไหมพี่อ้อยว่าพี่อ้อยโดนพี่อ้อยโดนไป
ไม่ไม่ไม่ร้องไห้พี่ ไม่ต้องร้องไห้ พอแล้วเราเราสู้อาจับมือสู้ไปด้วยกัน
ตรงข้ามร้านอาหารแซ่บอยู่จ้า
ค่ะ
ติงไปใส่เมื่อไหร่เลยค่ะตอนนี้คือต้องรออยู่ในรถอย่างเดียว
ใช่ ก็ต้องรอก่อน
แล้วก็รอติดตามผลงานเพลงของเราสองคนด้วยนะคะ เราแต่งเองนะคะ
ใช่ค่ะแต่ง
เรานั่งแต่งเมื่อคืน
แต่งน้ำกัน ผู้ประพันธ์สี่คน
สี่คน เรานั่งแต่งผลงานเพลงนี้เมื่อคืนนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเพลงคู่ของเราครั้งแรกด้วย
ค่ะ ให้ให้มันจบที่เรา
อย่าไปเศร้าที่รุ่นอื่นนะคะ
อ่า ให้มันจบที่เราอย่าไปเศร้าที่รุ่นอื่น
อย่าปล่อยให้คนผิดลอยนวลใช่จ้าผิดก็คือผิดอ่ะพี่น้อง
ค่ะ
คือเราไม่ทำใครก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าอย่ามาทำกับเรานั่นสินะ อย่ามาทำกับผัวเรา อย่ามาทำผัวกูสินะ
มีผัวละตี้
มีแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สู้ๆนะคะ อย่าใจอ่อนกับใครอีก ไม่ใจอ่อนแล้วค่ะพี่จุ๋ม เพราะว่ามันมันไม่ได้โดนแค่หนู มันไม่ได้โดนแค่หนูหนู มันเยอะ มันเยอะแล้วก็แบบคนคนที่เขาแบบเดือดร้อนหนักก็มีอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็คงไม่ใจอ่อนแล้วค่ะ เพราะว่า
กระชากหัวมาตบเลยจ้าได้บอปะนะสร้างขากปะนะ
เพิ่นว่านะ
อยากรู้วงไหนก็อ่ามือว้านี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หัวหน้าวงหลาย ๆ วงนะคะ ที่อ่าโทรมาถามสวัสดีพี่น้องหนึ่งพันด้วยนะคะอ่าที่โทรมาถามข่าวแล้วก็ให้กำลังใจไม่นะคะ
อ่า ค่ะ อืม
อ่าก็ขอบคุณอีพ่ออีแม่เฮาที่อยู่ที่ที่ที่ยังเบิ่งลูกจังซี่นะ
ค่ะ
ที่แบบอยู่กะเกิดอีหยังขึ้นกะแบบก็ยังคอยแบบถามข่าวถามไทยว่าเป็นจังใดอย่างซี้นะบทเรียนราคาแพงเลยจ้ะตอนนี้แม่นค่ะพี่อ้อย
ขอบคุณพี่น้องอันศิลปินหลายๆท่านนำ
เออแล้วก็ขอบคุณกำลังใจศิลปินจากหลาย
ที่โทรมาถามข่าวกัน ใช่
ๆ ท่าน แล้วก็พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับสุขุสุค่นไม่อ่า
ใช
บางคนถามมาเลยไม่อาจจะเว้าหยังบ่ได้นะคะ เพราะว่าขอให้มันอยู่ใน อ่าขบวนการซะ
ในขบวนการก่อนถ้าถ้าตอนใดถ้าถ้าตอนใดที่เว้าสู่ฟังใดก็สิออกมาเว้าสู่ฟังอีกทีนึง
จ้าขอให้มันอยู่ในขบวนการ แมนค่ะ
เนาะเนาะ
แต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะเว้าส่ำนี้ก่อน
เอ็มบีที
เออเห็นปะ
อ๋อทีมข่าว
น้องน้อง น้องข้าวหอมบอกว่า เก็บเงินเก็บไว้ค่ะ เคยเจอถือโกงแชร์หกหมื่นก็เคลียร์เบิดแล้วค่ะ อ๋อจ้า
ใครตัวได้เคลียร์เบิดนั่นนะ
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้หอเชียร์ค่ะไม่ได้หอเชียร์จดหมาย
เอาคืออันคือบ่ซื้อมากินนำแหน่
สู้ๆครับขอบคุณค่ะ
เอา เอาหยังบ่บ่เนาะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้อะ
เอาอัน
บ่ซื้อมาให้ มันสีสั้นนะ
เอาอ่าอีหยังที่มัน
เอาเอานมเย็นให้แหน่ ซ่าชามะนาวก็ได้
เอาครับปรูครับปรู
ตัวเองเดี๋ยวก็สั่งมันมีร้าน
มันสั่นยอกยอก
ไม่ได้กินหรอก
มาแล้ว
สวัสดีพี่น้องหนึ่งพันหนึ่งร้อยด้วยนะคะ
อ๋อนั่นไงมาแล้ว
คือตอนนี้พี่ทนายมาถึงแล้วนักข่าวมาถึงแล้วนะคะนี่นะคะ
ตอนนี้นักข่าวเราก็มาถึงแล้วนะคะนู่น
ข่าวก็มาถึงแล้ว
นะคะ
อ่า
เอาพ่อใหญ่บอตอนหัวตอนนี้ที่อีสาน
สู้ๆพี่ปอพี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
เอาว้าบอกเรา
นักข่าวมาถึงแล้วค่ะ
นี่
นักข่าวก็
ได้อยู่หัว
ให้ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วย
เออ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวใช่
ที่ให้ความสนใจ คือจริงๆแล้วเราก็เราก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าด้วยด้วยเรื่องของการเตรียมเอกสารหลายๆอย่างนะคะเราก็เลยต้องมาวันนี้
เพื่อนพี่น้อง เพื่อนเพิ่งเดินทางมาถึง
เมื่อวานต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยที่ที่รอ อืม
วงใดคือบ่บอกเลยมานะบอกว่าได้ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ปวีนายังมาบอกว่าได้สวัสดีค่ะพี่
บอกไม่ได้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะเดี๋ยวหาหาที่นั่งคุยกันไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวพวกหนูลงกันได้จ้าพี่
ค่ะ
อันนี้พี่ๆนักข่าวนะคะ
ขอให้ได้เงินคืนเอ่อก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวให้ให้ไปเป็นตาม
เป็นไปเป็นไปตามขบวนการ
กระบวนการแต่แต่หลักๆคือเราเราอยากให้คนที่
เป็นไป เป็นไปตามขบวนการเนาะ
พูดถึงแบบ
ผิดอ่ะ
บอใหญ่มากเหรอ
นี่ค่ะพี่ๆนักข่าวเข้ามาแล้ว
พอแล้ว เอาซะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ถือของมา
แป้งแป้งเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้หน่อยเผื่อเผื่อพี่ทนายโทรมา อันนี้เอาออกมาเลยบอก
มีช่องเจ็ด ก็ เอ็น บี ที มีเจ็ด เอช ดี เอ็น บี ที แต่ว่าเพิ่นก็แต่ว่าทีมนักข่าวหมู่พวกกันเพิ่นก็จะส่งช่องร่วมกันจ้ะก็มีพวกอมรินทร์พวกนี้ไทยรัฐทีวี
มือวานมือวานน่ะรู้สึกว่าเหมือนแบบ มือวานรู้สึกว่าเหมือนแบบเขา
เขา
เออเขาพลิกไงเขาก็เลยย่านสินะ
อืม
ที่แรกยอมแต่
รูปรูปแบบที่บอกว่าถูกโกงนั่นคือโกงแบบยังไง
เหมือนรู้สึกรู้สึกว่าเขาแบบ
เป็นเป็นแชร์ลูกโซ่
บอบอจะแบบเขาแบบทำ
เอาเงินไปลงทุนเพื่อปันปันกำไร
แบบมาลงทุนกับฉันไหม แล้วที่แรกเขาก็สิถ้าเป็นตีสนิทเขาสินะ
บัดบัดที่นี่ได้ได้ได้ปันผลจากรอบไป
แต่มีมีมีปันมีปันผลคืนมาจ้ะ
อ่า กับนี้เปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เอาไว้ก่อนให้ให้เดี๋ยวให้พี่ทนายเป็นจัดการดีกว่าค่ะเฮาเฮาอาจจะไว้ได้แค่ว่าอ่าเป็นการ
อืม
มาล่อลวงเพื่อลงทุนแล้วก็แบ่งรายได้โดยการเป็นปันปันผลกำไรใช่ค่ะแต่ว่ามันมันไม่ใช่ให้กับเรา
ให้ตอนแรกอะ ให้เข้าใจว่าเป็นการชักชวนกัน
อ่าชักชวนล่อลวงประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า เข้าใจ
แล้วแล้วผลประโยชน์เนี่ยก็คือว่าเป็นเป็นเป็นผลประโยชน์ที่ที่ หมายถึงว่าลงทุนเท่านี้ได้แล้วได้ขึ้นมา
มันก็มีมีดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ก็เหมือนเป็น
เออเขาแบบคล้ายๆ
ไป
ดอกเบี้ย
ว่าเป็นเหมือนแบบ
ไปปอลงไปเท่าไหร่ที่นี่
มีเงินปันผลเป็นดอกเบี้ย
เอ่อของปอเก้าแสน
น้องน้องลงไปเท่าไหร่ เก้าแสนเกือบล้าน
ใช่เก้าแสน
ของไม่เท่าไหร่
ของไม่สี่แสนหาจ้ะ
สี่แสนหาแล้วเราคนอื่นหลายบ่ทีนี้
ก็ก็มีหลายยอดค่ะ
ก็ ก็มีแปดล้าน
มีสองล้าน
แบบล้านสองล้าน
สองล้าน
แปดแสน
สามแสนห้าสี่แสนห้าแสน
โอ้
ห้าแสน
แสนห้าแสน
ส่วนใหญ่เป็นคนในวงการเฮา
บอจ้ะคนเพื่อนบ้าน
บอก
ส่วนบ้านก็เจอคือกัน
ในวงการมีสองคนแล้วก็
อ๋อได้
ที่จริงในวงการก็มีเยอะอยู่แต่มันนานมาด้วยบางครั้งมันก็เจออย่างหลากหลายสินะ
ก็ก็ขึ้นอยู่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาบ่
ระยะเวลาเนี่ยคือประมาณ
ใช่
โอ้โหโดน
ของเราของของของหนูเท่าไหร่ใบปอ
กี่เดือนนะ
ของหนูเก้าแสนภายในสามเดือน
สามเดือน
ของเราก็สี่แสนห้าภายในสอง
เก้าแสนนี่คือว่าได้ได้ปันผล
มีปันมาแล้ว
มีมีมีปันบ้างมีปันบ้าง
มีบอมีบอ
อ่า
ของเรากี่เดือนนะ
ถ้านับตั้งแต่วันที่เริ่มโอนให้เขาก็คือหนึ่งมีนา
อ๋อ
หนึ่งมีนามันก็มีปันผลแบ่งผลมาประมาณสองเดือน หลังจากนั้นเริ่มไม่ตรงเราก็เลยบอกว่าเราไม่ทำแล้วขอคืน
อ๋อ
หลังจากเริ่มขอคืนแหละก็เริ่มชัดขึ้น
ขอเงินต้นคืน
ใช่ ชัดขึ้นว่า เอ่อไม่ได้บ้างติดอันนู้นอันนี้บ้างอะไรจ้ะ จนลากมาถึงตอนเนี้ย
อ่า
เรามันมีทนายมาบอก
มามาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวค่ะอัน
อ๋อแต่พ่อให้ทนายเป็นโดนน้ำเนาะ
เดี๋ยวรอฟังพี่ที่เหลือก็ให้ทนายแกเป็นคนพูดดีกว่า
นี้เดี๋ยวรอทนาย
ตำรวจที่ว่าไหนหัว ร่วมตัวกันจากกองปราบ คดีแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนั้น
อืม
ทำไมเขามันเป็นคดีไงมันเป็น
มาแล้วค่ะ
การสอบสวนมันเป็นไง
อันนี้ทนายของ ของอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วก็น้องใบปอแล้วก็มาตอนนี้มาใหม่พัชรีด้วยแล้ว <laughs> อันนี้พี่ทนายเก่ง
คือตอนนี้ถ้าอ่าตอนนี้ทุกคนอ่ะอยากรู้ว่าเป็นใครเพราะ รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเหมือนกัน แล้วถ้าสมมติว่าเหมือนเหมือนถ้าทุกคนรู้ว่าเป็นใครเนี่ยลูกความน่าจะหลายขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับ
ผู้เสียหายน่าจะหลายขึ้น
ผู้เสียหายเพิ่มขึ้นมูลค่ารวมๆตอนนี้ที่ที่ที่กำหนดได้ประมาณ
แม่ น่าจะเป็นสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบกว่า
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค นี่ใครครับผู้เสียหายด้วยกันไหม
ใช่ค่ะผู้เสียหายแต่ว่า
อ๋อ
แต่แต่ว่าไม่ไม่
แต่ว่าไม่
อันอันนี้ไม่ขอประสงค์ออกแบบ
ไปยื่นอะไรก่อนไหมครับหรือว่าไปสัมภาษณ์ อ๋อพอดีเรานัดมากับสองที่บ่ายสอง อ๋องั้นผมขอสัมภาษณ์ตรงนี้เอาเอาตรงที่ถึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราฟังดีกว่าจ้ะ
สัมภาษณ์ครับ
อ่ะอ่ะ
โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจังใดก็ขอฝากติดตามข่าวไว้นำแน่กันแล้วกันค่ะก็คือแน่ใจว่าว่าตอนนี้นะน่าจะทุกช่องแล้ว
น้ำ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ก็อยากอยากบอกสำหรับสำหรับใครที่โดนนะคะ
อืม เราอยากบอกอยากคุยแต่ที่เหลือให้คือให้พี่ทนายเป็นคนพูดดีกว่า
จ้ะอ่า อ่าใช่ใช่เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเบิ่งว่าสิออกมาแบบไหนเดี๋ยวรอรอพี่ทนายเขาชี้แจงดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จังใดก็ฝากนำแน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ